ครับ ตอนนี้นะครับสำหรับลูกค้าที่ Grand Bangkok rama5 นะครับ ตอนนี้เราติดสวิตช์ ที่เป็น smart switch ไปแล้วนะครับ ตอนนี้กำลังอยู่ขั้นตอนกระบวนการทดสอบสวิตช์นะครับ ซึ่งนี้เราติดทั้ง เกือบทั้งบ้านนะครับ นะครับ อันนี้บ้านอยู่ใน stage ในการที่ตกแต่งอยู่นะครับนะทีนี้จะมีหลายคนถามว่าสาย neutral คืออะไรนะครับ จะเห็นว่าสวิตช์ปกตินะครับ เราจะมีสายแค่นี้นี่คือสวิตช์เดิมที่มีอยู่ ซึ่งสองดับนะครับ ช่างไฟจะต้องมีการดึงสาย neutral ตรงนี้มาอีกเส้นหนึ่งนะฮะ สีนี้นะเพื่อที่ใช้กับ smart switch นะครับ ซึ่งเป็นสวิตช์ที่แบบว่า ต่อเพิ่มเติมเข้ามา แล้วก็ในบ้านหลังนี้เราก็มีการเพิ่มที่เป็นตัว ตัว Mesh Wi-Fi นะฮะเราจะใช้ยี่ห้อ Linksys ตัวนี้เป็น Mesh Wi-Fi นะครับ ใช้ต่อขยายสัญญาณ Wi-Fi ในบ้านให้แรงขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นพอเราติดตัว Smart Switch ตัวนี้แล้วนะมันจะไปอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้คือตัวที่ติดเรียบร้อยแล้ว เปลี่ยนจากสวิตช์เดิมตรงนี้นะครับ มาเป็นตรงนี้นะครับ